หามานานมากเลยนะขาตั้งมือถือที่เล็กพกง่าย แถมตั้งแล้วมือถือไม่โคลงเคลงอีกอะมันก็มีตัวหนึ่งก่อนหน้านี้ครับขาตั้งที่เป็น MagSafe ตัวอย่างนี้ใช่คือข้อดีของเขาจริงๆก็คือว่ามันพกง่าย แต่ข้อเสียเลยนะ เห็นปะมันจะมีความดึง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 อยู่นิดนึง แต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ย Ulanzi เอ็ม เอ หกสิบ ไซส์เนี่ยบอกให้ดูเลยเนี่ยเห็นปะมันเท่าๆกันความบางก็เท่าๆกันติดไปหลังมือถือแบบนี้ก็ไม่รู้สึกว่ามันเกะกะอะไรขนาดนั้น เราสามารถจะพับออกมาแบบนี้มาติดอย่างนี้ใช้ดูซีรีส์ก็ได้เขามีขากางออกมาแบบนี้ด้วยไว้ดูซีรีส์ก็คงจะได้แหละแต่ประเด็นหลักๆเลยก็คือว่าเขาสามารถแงะออกมาเป็นสามท่อนยาวถึงขนาดนี้เนี่ย เอามาถือเป็นไม้เซลฟี่แบบนี้เลย แต่ที่เราชอบที่สุดเนี่ยก็คือเจ้าตรงนี้ครับ ตรงนี้มันสามารถกางขาออกมาฟื้บฟื้บฟื้บแล้วมันมาเป็นขาตั้งแบบเนี้ยตั้งปุ๊บคือมันไม่มีแรงสั่นดึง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 แบบเมื่อกี้อะคืออันนี้หามันนานมากปัญหาหนึ่งที่เราจะเจอกับไอ้เจ้าตัวนี้เลยอะก็คือว่าเวลาเราอยากจะถ่ายอาหารแบบลงไปอีกหน่อยอะเนี่ยมันล้มในขณะที่ตรงนี้พอมันเป็นสามท่อนนะครับเราสามารถจะค่อยๆดันกลับมาทางข้างหลัง แล้วก็งัดตรงนี้ไปข้างหน้า คือมันสามารถ balance สมดุลได้อะเราสามารถเอากระจก MagSafe มาติดแบบนี้เอามาใช้ถ่ายกล้องหลังเพื่อกะตัวเองได้ไม่ให้ซ้ายไปขวาไป หรือถ้าดีกว่านั้นจริงๆอะมันจะมีไฟ MagSafe ที่มีกระจกพวกนี้เราก็เอามาติดได้ Ulanzi เอ็ม เอ หกสิบ ตัวนี้ก็ต้องโดนมันดีจริง ปักพิกัดให้แหละที่เดิมเลย